สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ อีเวนต์ใหม่ของจริงสิ้นเดือนครับมานะครับ ผมต้องย้ำว่าของจริงนะครับ เพราะตอนนี้นั้นกาชาโอเด้งเนี่ยมันคือกาชา เขาดาวหรือเรียกก็คือกาชาหลอกเนาะ กาชาหลอกกาชาดักอะ่ะเพราะกาชาโอเด้งเนี่ยมันเป็นกาชาที่เหมือนจะดีแต่มันก็ดีไม่สุด เพราะกาชาใหม่ที่มาเนี่ยมันดีกว่านะครับ กาชาโอเด้งเป็นกาชาที่ไม่แนะนำให้เปิดอย่างยิ่งนะครับเน้นย้ำนะครับว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากอยากเปิดกาชาใหม่อันนี้ดีกว่าครับกาชาของเมาโก้ครับสับปะรดอมตะนะครับสีเหลืองแล้วก็แม่ใหญ่บิ๊กมัมสีม่วงนะครับอันนี้ดีกว่ากาชาโอเด้งนะ กาชานี่ครับก็จะมาในวันที่ 29 นะครับ29 10โมงเช้าถึงวันที่ 27 เดือนหน้า 10โมงเช้านะครับกาชาอยู่กัน 1 เดือนเนาะ ซึ่งกาชานะครับ rate ออกของใบแดงครับอยู่ที่ 10% นะครับ ซึ่ง 10% นั้นดีกว่าโอเด้งครับ กาชาโอเด้งนั้นอยู่ที่แค่ 8% นะครับกาชาโมโก้บิ๊กมัมนั้นดีกว่านะครับตั้ง 10% เนี่ย ส่วนตัวใหม่ครับก็จะเป็น โมโก้เหลือง 6 ดาว บิ๊กมัมม่วง 6 ดาวแล้วก็จะมีเปโลเปโลครับ 5 ดาวพุดดิ้ง 5 ดาวแครกเกอร์ 5 ดาวนะครับ ส่วนกาชานะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตู้เนาะตู้ 1 ก็จะมาในวันที่ 29 10 โมงเช้าถึงวันที่ 27 10 โมงเช้า ตู้ 2 ก็จะมาในวันที่ 30 10 โมงเช้าถึงวันที่27 10 โมงเช้านะครับ ตู้ 3 ก็จะมาในวันที่ 1 นะครับ 10 โมงเช้าถึงวันที่ 27 10 โมงเช้านะครับ ส่วนกาชานะครับเปิดครั้งที่ 1เฮ้ยกาชานี้ไม่มี 30 เพชรนะ เริ่มต้นก็คือ 50 เพชรนะครับกาชานี้ไม่ถูกฮะ ครั้งที่ 1 2 3 5 6 7 9 11 13 14 16 17 19 21 22นะครับ24 ก็จะได้ ใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่มเลทออก 1 ตัวนะครับ ครั้งที่ 4 10 18 23 จะได้ใบแดง 1 ใบ ครั้งที่ 8 จะได้ใบแดงที่อยู่ใน Limited Pool นะครับ ครั้งที่ 10 12 15 20 25 ก็จะเป็น Super Limited Pool นะครับ แล้วก็กาชาตู้ 2 ตู้ 3 2 3 เนี่ยจะต่างจากตู้ 1 ตรงที่ว่าตู้ 2 ตู้ 3 ตู้ 2 ครับเปิดครบ 30 ครั้งได้เมาโก้ใหม่ 1 ตัว ตู้ 3 เปิดครบ 30 ครั้งได้บิ๊กมัมใหม่ 1 ตัวนะครับ ส่วนตัวหลังตู้ครับโคชอบเลยคือมันดูง่าย <laughs> ดูง่ายมากนะครับ 6 ดาวหลังตู้หนึ่งเหรอ อ๋อมันกดดูได้เหรออันนี้เพิ่งรู้แฮะ <laughs> อันนี้ความรู้ใหม่ครับ เอ้ยมันกดค้างครับแล้วสามารถกดค้างที่ตัวละครครับ สามารถเข้าไปดูได้เนาะ เว้ย อันนี้ความรู้ใหม่คือมันดีเลยครับการทำอย่างเงี้ย เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปนั่งอ่าน skill กันได้เลยเนาะ โอ้สามารถอ่าน skill ได้ก่อนที่ตู้จะมานะครับอันนี้คืออะไรที่ จำโคตรครับจำมากนะ ระบบใหม่ดีครับ6 ดาวของตู้หนึ่งเหรอ มีแฟรงกี้เอ้ยมันรวมแฟรงกี้ทั้งแฟรงกี้ทั้งโซคิง อยู่ตู้เดียวกันแล้วก็โอเด้งแล้วก็ไอ้เจ้าเดจิโร่เคียมอนด้วยอยู่ตู้เดียวกัน หมาแมวด้วยโอ้ เฮ้ยตู้หนึ่งมันดีจังฟ้า ตู้สองเหมือนกันไหม ตู้สองอยู่เนี่ยนะ ไม่อะตู้สองไม่ดีเท่าตู้หนึ่งแฮะใช่เว้ย ตู้หนึ่งครับมันรวมเลยทั้งโซคิงทั้งแฟรงกี้ทั้งโอเด้งทั้งเคียมอนคู่ครับผมถึงบอกไงครับว่า เปิดกาชานี้ดีกว่ากาชาโอเด้งเพราะกาชานี้นั้นมีทั้งตัวใหม่ มีทั้งโอเด้งคือมันได้ลุ้นมากกว่านะ ถือว่ากาชาตู้หนึ่งนะครับมันรวมเอามาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ตัวที่ดูธรรมดาในตู้นี้นะก็จะเป็น เลลี่เหลือง คาตาเหลือง แล้วก็ซันจิเหลืองจัดเหลือง ชิลาเหลืองครับประมาณนี้นอกนั้นถือว่าค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์นะครับ ส่วนตู้สองจะต่างจากตู้หนึ่งก็คือมันจะตัดครึ่งหนึ่งเนาะ คือตู้หนึ่งมีเท่าไหร่ก็ตัดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับก็จะมีแค่มอโก้แล้วก็จะเป็นโซคิงเคียมอนคู่เนาะ ตู้สองตัวที่ไม่ค่อยดีก็จะมีเลลี่เหลืองแล้วก็ฟูจินะครับ นอกนั้นก็พอได้อยู่นะ ส่วนตู้สามนะครับตู้สามก็จะมีบิ๊กมัมแล้วก็จะเป็นแฟรงกี้คู่ใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นโอเด้งเนาะ ค่อนข้างจะดีตู้มันดีฮะ ตู้มันดีแบบแปลกๆฮะส่วน5ดาวก็จะมีประมาณนี้ครับที่เพิ่ม rate ออกเนาะ5ดาว ตู้มันดีแปลกๆ <laughs> มันดีมากเลยนะคือกาชาตู้ก่อนเนี่ยของพวกโซคิงแฟรงกี้มันก็แยกออกจากกันไอ้เจ้าโอเด้งกับเคียมอนคู่ แต่ตู้นี้นั้นมันรวมเลยครับทั้งเคียมอนทั้งโอเด้งรวมกันตู้เดียวแล้วก็แฟรงกี้โซคิงด้วยรวมกันตู้เดียวเนาะก็ค่อนข้างจะเป็นตู้ที่ เปิดตู้เดียวพอมันก็ได้ลุ้นทั้งหมดนะครับก็แจ่มอยู่นะ ซึ่งถามว่าไอ้เจ้าสองคนเนี้ยมันเก่งไหม มาโก้แล้วก็บิ๊กมัมเนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เรียกว่าเก่งที่สุด แต่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะได้ใช้มากที่สุดนะครับ เพราะมาโก้นั้นคือเทพเจ้าของการฟาร์มเลเวลคนใหม่ครับ แจ็ค คูณเวล2เท่า มาโก้คูณเวล 2.25 เท่าครับ มากกว่าแจ็คไป 0.25 เท่านะครับคือก็มากกว่าแหละ มาโก้คือเทพเจ้าของการฟาร์มเลเวลที่มากกว่าแจ็คและก็เก่งกว่าแจ็คมากๆนะครับ บิ๊กมัมคือตัวละครที่เอามาเป็นตัวแทนของไคโดเขียวมังกรครับ ไคโดมังกรเขียวเนี่ยจะจุดเด่นก็คือจะมี damage ตอนจบ turn บิ๊กมัมเหมือนกันครับบิ๊กมัมก็มี damage ตอนจบ turn เหมือนกัน ซึ่ง damage ของบิ๊กมัมนั้นแรงกว่าไคโดแถมมี buff เพิ่มเติมด้วย ไคโดอ่อนไปเลยครับพอเจอบิ๊กมัมสองตัวนี้ไม่ได้เก่งที่สุดแต่มันคือตัวละครที่จะได้ใช้มากที่สุดนะครับ เอาไปแทนไคโดเอาไปแทนแจ็คได้ใช้แน่นอนครับสองตัวใหม่เนี่ย ก็เป็นตัวละครที่ มีไว้อะดี มีไว้ถือว่าดีนะครับยิ่งมาโก้เนี่ยแนะนำเลยว่า พยายามมีไว้ให้ได้คือตอนนี้อาจจะไม่เปิดก็ไม่เป็นไร แต่อนาคตนะอนาคตหลังจากนี้ควรจะมีติด ID กันไว้ทุกคนนะครับ เอาไปฟาร์มเวลเนาะส่วนบิ๊กมัมเนี่ยถ้าหากคุณชอบไคโดคุณก็ต้องชอบบิ๊กมัมครับ เพราะ damage จบ turn นั้นมันแรงกว่านะครับบิ๊กมัมเนี่ย และก็มี buff ด้วยเนาะก็ถือว่าเป็น2ตัวใหม่ที่ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนแหละได้ใช้งานค่อนข้างจะเยอะแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวกลางเดือน กาชา8ปีก็จะมาซึ่งผมย้ำหลายคลิปแล้ว ว่าเดี๋ยวประมาณวันที่13นะครับ8ปีจะมาซึ่ง8ปีเนี่ยก็คาดกันว่า จะมีตัวใหม่ limited มาแล้วก็พวกนูยามาโตะโรเจอร์โอเด้งลูฟี่กลุ่ม ที่เป็นตัวละคร limited ก็จะกลับมาทั้งหมดนะครับ ยังไงครับผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เปิดกาชานี้แต่เปิดได้นะ เปิดสักครั้งสองครั้งเพื่อลุ้นหามาโก้หาบิ๊กมัมหรือหาโอเด้งหาเคียมอนหาโซคิงหาแฟรงกี้อันนี้ ได้ลุ้นอยู่นะครับ แต่อย่าเปจนหมดตัวนะครับเน้นย้ำนะครับว่าอย่าเปจนหมดตัวเพราะเดี๋ยวกาชา8ปีก็จะมาเนาะ ถามว่าเปิดตู้ไหนดีคือต้องถามคุณกลับว่า คุณขาดอะไรสมมุติคุณมี เคียมอนคู่แล้วคุณขาดโอเด้งก็เปิดตู้3หาโอเด้งหาบิ๊กมัม หรือถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวคอยฟาร์มเวลเก่งๆก็เปิดตู้1หรือตู้2ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะตู้1ตู้2ก็จะมีมาโก้ทั้งคู่นะครับ ก็ดูว่ากาชาไหนคุณขาดอะไรก็เปิดตู้นั้นเนาะเพราะตอนนี้นั้นมันดูง่ายครับ แค่กดดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมีตัวละครอะไรมั่งคุณขาดตัวไหนเยอะขาดตู้ไหนเยอะก็เปิดตู้นั้นเนาะแต่ก็เน้นย้ำว่า อย่าเปจนหมดตัวนะครับ กาชาใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งเอาตรงๆก็คือผมอยากเปิดนะ <laughs> มันน่าเปิดนะครับคือ ถ้าหากจะคิดว่าจะไปเปิดกาชา8ปีเพื่อหามาโก้และก็บิ๊กมัมนั้น ไม่มีครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่มี ปกติกาชากลางเดือนขั้นเวลาอย่างเงี้ยมันจะไม่รวมเอาตัวละครที่มาใหม่ต้นเดือนเข้ามานะครับ เหมือนปีก่อนมั้งตัวอะไรมานะ จำไม่ได้แฮะไอ้เจ้า คาตา super class มั้ง คือมันก็ไม่มีรวมอยู่ในกาชาฉลองนะครับมันจะแยกออกจากกันนะ ลุงบันไม่น่าจะใจดีใส่มานะครับคือถ้าหากใส่มาก็ดี หรือถ้าหากครับคุณยังคิดชั่งใจนะครับว่าจะเปิดกาชานี้ดีหาตัวฟาร์มเวลหรือจะเปิดกาชา8ปีดีถ้าหากยังชั่งใจครับรอกาชา8ปีมาก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับเพราะกาชานี้นั้นอยู่ตั้ง1เดือนเนาะกาชา8ปีเนี่ยมากลางเดือนยังไงครับกาชานี้มันก็ยังไม่หมดไปนะครับเราค่อยตัดสินใจไปเปิดกาชานี้ช่วง8ปีมาก็ได้ดูว่าจะเปิด8ปีหรือเปิดกาชานี้ดีนะครับยังไงก็รอก่อนเนาะถ้าหากคุณยังชั่งใจนะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่ครับก็คืออีเวนต์ของคาตาคูรินะครับนี่คือตัวฟรีนะคาตาฟรีนะครับ อีเวนต์นี้ครับเป็นอีเวนต์ที่มีประโยชน์มากๆในช่วงนี้นะ อีเวนต์นี้ครับก็จะมาในวันที่29ครับ29 10โมงเช้าถึงวันที่27 10โมงเช้าเดือนหน้าอีเวนต์นี้อยู่ยาวๆนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ครับ3วันแรกครับเน้นย้ำนะครับว่า3วันแรกของอีเวนต์นี้ จะทำให้ด่านมันนั้นเวลคูณ2ครับ ถ้าหากคุณต้องการจะฟาร์มเลเวลครับด่านนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เพราะ3วันแรกนั้นมันคูณเวลคูณ2นะครับเน้นย้ำครับว่าแค่3วันแรกนะ หลังจากหมด3วันไปปุ๊บก็จะกลับมาเป็นปกติทั่วไปนะครับ ถ้าหากต้องการฟาร์มเวลนั้นก็3วันแรกก็ฟาร์มให้เต็มที่เนาะเพราะมันคูณเวลคูณ2นะครับ แล้วก็ด่านนี้ก็จะมี drop คาตาใหม่เนาะแล้วก็จะมีของปลด limit ของคาตานะครับ แล้วก็ quest ชอปเปอร์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2 quest ไหนวะ อันนี้ครับ quest ชอปเปอร์ที่จะมาในวันที่29ถึงวันที่27 1 quest แล้วก็ quest ชอปเปอร์ที่จะมาแค่ช่วงแรกก็คือจะเป็นวันที่29ถึงวันที่6ครับ มี2ช่วงนะครับช่วงหนึ่งก็คือจะเป็น quest ยาวเลย29ถึง27ช่วง2ก็จะเป็น quest ที่มาสั้นๆนะครับก็คือจะมีแค่วันที่29ถึงวันที่6เดือนหน้านะครับ ซึ่ง2ช่วงนั้นของรางวัลก็แยกออกจากกันนะครับ ช่วงหนึ่งก็จะมีเพชรมีกุญแจเงินครับมีกุญแจเงินนะครับรางวัลเนี่ยกุญแจเงินมีตั๋วแดง มีคาตาดอบเนาะและช่วง2ครับก็จะมีเหมือนกันก็คือจะมีตั๋วแดงมีกุญแจเงินเอ้ย กุญแจมันไม่ได้เขียนเงินหรือทองใช่ไหม มันเขียนแค่กุญแจฮะ มันคือเงินหรือทองเนี่ยก็น่าจะเป็นกุญแจเงินมั้ง แล้วก็มีเพชรประมาณนะครับคือ หมายความว่าครับอีเวนต์นี้นะถ้าคุณลงผ่าน quest อาจจะได้กุญแจเงินประมาณ2ดอกนะครับก็ค่อนข้างจะคุ้มนะกุญแจเงิน2ดอกนะครับ และส่วนครับตัวละครครับที่คูณคะแนนซึ่งดีมากๆสามารถดูได้เนาะว่าตัวละครอะไรมั่ง ก็จะมีบิ๊กมัมมาโก้ใหม่6ดาวก็จะมีการเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นแล้วก็จะ ค่าพลังไม่ได้เพิ่มขึ้นสิแต่จะมีการไม่ตายไวขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น3ชิ้น แล้วก็พวกแคคเกอร์เปโลพวกพุดดิ้งจังก็จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น2ชิ้น คูซัน6ดาวบวกโอ้คูซัน6ดาวบวกเหลืองครับอันนี้ต้องเป็น6ดาวบวกนะครับ6ดาวบวกเหลืองครับก็จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้น คาตาบอสฟรีในด่านนี้เนาะก็จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นนะครับ แล้วก็พวกนามิจัง โอทามะอุซบนะครับแล้วก็มีไอ้เจ้าโฮคินซึ่งเป็นบอส arena นะครับก็จะเพิ่มของ drop มีอัตราการเพิ่มของ drop 50% เพิ่มขึ้น1ชิ้นนะครับ ก็คือจะมีโอกาสเนาะ 50% ที่จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส 25% ในการเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นโอ้โห 25% เหรอโคตรน้อยเลยฮะ 25% ของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นก็จะมี X 6ดาวแฟงกี้ใหม่โซคิงนะครับคิคุอิโชบิ๊กมัมคู่นะครับคาตากลุ่ม6ดาวบวกก็จะมีพุดดิ้งจังนะครับแครกเกอร์นะครับ6ดาวบวก5ดาวบวกก็จะเป็นโอโรจิ5ดาวบวกนะครับ นอกนั้นก็พวก5ดาวปกติเนาะ โอกาส 25% เพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นก็ค่อนข้างต่ำนะครับ 50% เนี่ยมันยังพอได้อยู่เนาะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ในการเก็บของนะครับเก็บของปุ๊บก็จะได้เป็นรางวัลนะครับเก็บของครบอย่างเช่น quest บอกว่าเก็บของครบ100ชิ้นจะได้กุญแจทอง1อันก็ ครบปุ๊บกุญแจทองก็จะมาได้เนาะอีเวนต์การเก็บของนะครับ ซึ่งข้อดีของด่านนี้นั้นยังไม่จบนะครับ ด่านนี้นั้นมี drop เต่าสีรุ้ง เต่าสีรุ้งเนี่ยเป็นไอเทมใหม่นะครับที่จะมานะ ซึ่งสามารถกินได้เวลน่าจะมากกว่าปกติทั่วไปนะครับ เต่ารุ้งนะ เห็นเขาว่ามีขายในร้านเลลี่ใช่ไหมคลิปก่อนผมเลื่อนไม่เจอนะฮะ ด่านคาตาจะมี drop เต่ารุ้งนะครับ ไหนว่าอ้อนี่ไง เต่ารุ้งครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นเต่าแบบใหม่นะครับ ก็คือจะกินได้เวลมากขึ้นเนาะ ช่วงนี้นั้นเวลเนี่ยมันหายากของอัพเวลเพราะกว่าจะอัพถึงเวล150เนี่ยมันใช้เยอะใช่ไหมล่ะ ด่านคาตาก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในการฟาร์มของอัพเวล และฟาร์มเวลเช่นเดียวกันนะครับ เพราะ3วันแรกมันเพิ่มเวลคูณ2แถมมี drop เต่าด้วยก็เป็นด่านที่แนะนำเลยว่าช่วงนี้ให้ลงไปฟาร์มซะ ได้ทั้งเวลคนได้ทั้งของอัปเกรดเลเวลตัวละครเนาะค่อนข้างจะแจ่มมากๆนะครับด่านคาตาเนาะจะมาในวันที่ 29 นี้นะครับ ความยากของด่านนี้ก็มีแค่ 4 ดาวกับ 8 ดาวเนาะก็คงจะไม่ได้ยากอะไรมากมายละมั้ง <laughs> ละมั้งเนาะ ข่าวสารอีเวนต์ก็มีประมาณนี้เนาะยังไงครับ กาชาใหม่มันดีแหละแต่อย่าลืมว่า 8 ปีก็กำลังจะมา ส่วนอีเวนต์ใหม่นั้นดีมากครับแนะนำว่าอีเวนต์มาลงรีบไปฟาร์มซะ เวลไวขึ้นแถมได้ของอัพเวลด้วยเต่ารุ้งเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับดีกันไหมสวัสดีครับ